ตอนนี้นะครับข่าวใหญ่ที่สหรัฐนะก็คือเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติฟลอริดาแล้วก็หลายรัฐทางตะวันตกเฉียงตะวันตกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงใต้ของของสหรัฐเนี่ยก็โดนพายุเข้าไปเนี่ยสองลูกใหญ่ก็คือ
ครับ ครับ ติดติดกันเลย
เฮลีนก่อนหน้านี้นะครับสองสัปดาห์แล้วตอนนี้ก็กำลังโดนมิลตันนะฮะตอนนี้เนี่ยที่รัฐฟลอริดาโดนพายุ
ครับ
มิลตันไปหนักมากนะฮะมีบ้านเรือนนับล้านล้านนะครับที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ตอนนี้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยห้าคนแต่บางสื่อเนี่ยบอกว่าสิบคนทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องภัยพิบัติของสหรัฐนั้นก็ออกคำเตือนคุณผู้ชมที่เกี่ยวข้องกับข่าวปลอมข่าวเท็จ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ทฤษฎีสมคบคิดในช่วงที่เกิดพายุเฮอริเคนนะมาดูรายละเอียดกันนะครับผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานด้านการบรรเทาภัยพิบัติของรัฐบาลกลางสหรัฐหรือเรียกสั้นๆว่าหน่วยงาน FEMA เนี่ยได้กล่าวว่าเกิดการแพร่ของข่าวปลอมแล้วก็ทฤษฎีสมคบคิดอย่างรวดเร็วในช่วงที่เกิดเฮอริเคนในอเมริกาซึ่งนำไปสู่ความไม่เชื่อใจประชาในหมู่ประชาชนต่อรัฐบาลนะครับ ดีแอน คริสเวลผู้อำนวยการของ FEMA กล่าวต่อนักข่าวเมื่อวันอังคารว่าการแพร่ของข้อมูลบิดเบือนช่วงนี้เนี่ยเลวร้ายที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ในเวลานี้ผู้ชมรัฐทางตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกานั้นเผชิญกับภัยพิบัติจากเฮอริเคนเฮลีนที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่าสองร้อยคนและเฮอริเคนมิลตันก็กำลังกระหน่ำฟลอริดาทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยห้ารายตามรายงานของ เอ พี นะครับ บรรดาข่าวปลอมเกี่ยวข้องกับอะไรกันบ้างนะครับก็คือมักเกี่ยวข้องกับเรื่องเท็จที่ว่าหน่วยงาน FEMA ของรัฐบาลกลางนั้นขัดขวางการอพยพของประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับแล้วก็กล่าวหาว่ามีการใช้เงินที่การไว้ให้กับเหยื่อของพายุเอาไปให้กับคนเข้าเมืองที่ไม่มีเอกสารรับรองนะครับคริสเวลกล่าวว่าข้อมูลเท็จเหล่านี้นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนนั้นเสียขวัญกำลังใจนะครับทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวปลอมนะครับศาสตราจารย์แมทธิวบอมจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็กล่าวเสริมนะบอกว่าข้อมูลที่ปราศจากความจริงนั้นยังอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่ด้านภัยพิบัติและก็ประชาชนนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมากขึ้นทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับเขากล่าวว่าข่าวปลอมนั้นมักทำให้ประชาชนไม่ไปใช้บริการที่อาจจะช่วยชีวิตพวกเขาได้ในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงต่อชีวิตนั่นเองนะครับอาจารย์ผู้นี้บอกว่าและมันยังเป็นอันตรายต่อผู้ที่ทำงานกู้ภัยด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นถูกกล่าวหาว่าทำสิ่งเลวร้ายต่างๆและถ้าเจ้าหน้าที่ด่านหน้าต้องระวังความปลอดภัยของตัวเองการทำหน้าที่ของพวกเขานั้นก็จะถูกบั่นทอนนะครับตามความเห็นของนักวิชาการผู้นี้ ทั้งนี้นะครับข้อมูลเท็จจำนวนมากนะครับมาจากการหาเสียงของคณะหาเสียงทรัมป์แล้วก็พันธมิตรของอดีตประธานาธิบดีผู้นี้นะครับ ที่การหาเสียงเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็อ้างอย่างผิดๆว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วก็รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสนั้นนำเงินจากฟีมาไปช่วยเรื่องที่อยู่อาศัยของผู้อพยพผิดกฎหมาย และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสสรัฐจอร์เจียมาร์จอรีเทเลอร์กรีนแห่งพรรครีพับลิกันก็อ้างว่า พวกเขานั้นควบคุมอากาศได้ โดยโพสต์ข้อความนี้บนแพลตฟอร์ม X นะครับ เธอไม่ได้บอกในตอนนั้นว่าพวกเขานั้นหมายถึงใครนะครับ และเพื่อเป็นการต่อสู้กับการแพร่ของข้อมูลเท็จระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังบรรเทาสาธารณภัยจากเฮอริเคนอยู่นะครับ หน่วยงานฟีมาก็ระบุในแถลงการณ์นะครับว่า ได้เปิดเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Hurricane Rumor Response นะครับเพื่อตอบโต้กับข่าวลือด้วยข้อเท็จจริงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับอาจารย์แมทธิวบอมกล่าวว่า คนที่เชื่อข่าวลวงนั้นยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับแม้ว่าจะได้รับข้อมูลจริงจากเว็บไซต์ของรัฐบาลเพราะเขากล่าวว่าคนเหล่านั้นนั้นได้อยู่ในหลุมลึกแห่งการเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดไปแล้วครับคุณผู้ชม